ดังเว้าดังๆคือเว้าอยู่ใต้เวทีนะ สวัสดีจ้าน้องมิลินจ้า น้องเออาหลานลูกกีน้องไม่ปีหาจ้า
เปิดนี่มือนี่แหละ
เออ
คอยฟังรู้เรื่อง
ชัดขึ้นมาเนี่ย
สักขึ้นมาเนี่ยแจกหน่อย
น้องแย่อาย
เออ
หลานลูกกี
หลานลูกกีน้องไม่ปีหา
เออ
ผู้ใดคือลุงกี นกพงศกรแสนปากี คุณย่าก็ไม่เกรงใจหลานเลย
โอ้ยขอโทษค่ะ
ยืนเคเรอยู่นี่ทั้งสามคน
เอาอีหลาเบาแล้วบัดนี้บักลาเบาดูลูก
สวัสดีครับน้องนาวาฟ้าสกลครับลูกชายหลาจากอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครครับ
เอาอีหลาน้อยได้บัดนี้
ดังเว้าดังๆคือเว้าอยู่ใต้เวทีนะ สวัสดีจ้าน้องมิลินจ้า น้องเออาหลานลูกกีน้องไม่ปีหาจ้า
เปิดนี่มือนี่แหละ
เออ
คอยฟังรู้เรื่อง
ชัดขึ้นมาเนี่ย
สักขึ้นมาเนี่ยแจกหน่อย
น้องแย่อาย
เออ
หลานลูกกี
หลานลูกกีน้องไม่ปีหา
เออ ว่างรอดลูกนะเมาคอยคอย
เออ
อีไม้มาสันห้องอยู่หลังเงื่อนกันได้ยินหอดหน้าประตู
ห้องยังห้องน้าผัวบ่
ห้องแม่ผัว
นี่ล่ะ ผู้ใดคือลุงกี นกพงศกรแสนปากี
โลกพวกตะกอนเสียตาดีใส่ยายหอยก็ใส่
ไม่ใส่ลูก
โอ้ยน้องกับมาน้ำเออนะครับเอาจังใดก็ฝากไว้นะครับสำหรับ
ชาลี
หนูก็พูดสิลูก พูดออกไม่เลยสิคะ
หนูเห็นย่าพูดอะไรอยู่หนูก็เลยไม่กล้าว่าแทรก
เอาเรื่องขอบคุณ
ขออนุญาตขอบคุณมาลัยค่ะ มาลัยบ้าน
ลาคนอ่านหนังสือไม่ออกแล้ว กลัวว่าได้ไปโรงเรียนโดนมากกว่า
อ๋อ หนูเรียนหาบ่พอบ้านอาอายตากลมพ่อจ๋าหน้ามนนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า
แล้วก็ อันนี้บ่มีซื้อเอามีขอบคุณย่าต๊อกนะคะ แล้วก็
บ้านฮัก
บ้าน ฮักน้องอาอายค่ะ แล้วก็
ครับ
น้องใบเตย
จ้าทางพี่
HBD จากแม่ลิต้า
นี่
ค่ะHBD จากแฟนลิต้า
จ้า
แล้วก็ อายยายครูพันธ์ค่ะ
จ้าใครอีกเบิดไป เบิดแล้ว
ยังค่ะ
ใครอีก
มีพวงสุดท้ายอยู่
พี่ทางพี่
โอ้ว้าวยายละอันบ่ออก
แม่ทศพร
แม่ทศพร
โอ้ยโรงเรียนเด็กหน่อยโรงเรียนบ้านคอเราแค่ยังมาปึกถึง แบบไหน
แล้วก็ขอบคุณบ้านฮักบอดน้อยอาอายด้วยนะคะ
จ้าขอบคุณมาลัย
คอยอยากขอบคุณทุกคนคือหลานคือกัน
ได้เลย
คอยบ่มีจะคนนี่แหละ
อยู่ข้อเดี๋ยวพูดเดียวให้
ขอบคุณบ้านฮักยายแสนะคะบ้านหลอกบ้านหลอนนะคะ ข่อยบอกเลยขันบ่เฮียนอยู่บ้านฮักข่อยบ่ได้
เออ
ตื่นขึ้นมา9 โมงสิมีอ้อน8 โมงสิมีเลย
นี่ยัง
สวัสดีวันจันทร์ บ้านอื่นนี่คือบ้านข่อยบ่
ป้า มาเถ่าค่ะแท้
เอาบ้านข่อยต้องเอาตัวเอาบ่เอาเด็กน้อยเขากุ้ม
เออ นี่ยัง
ข้านแปลกเออพูดเอาอะไรก็จักอะไร
ดี ครับเมื่อนี้กับพี่น้องกันนะครับ เบิ้งหมอลำโดยความสนุกสนานนะครับ เด้อยติยะถยติยะขากันนะพี่น้องเด้อนะครับฝากถึงตำรวจและสหนะครับ
ค่ะ
ขันผู้ยิ่งตีกันจับขึ้นกรงขัง
ขันผู้ชายตีกันล่ะ
ขันผู้ชายตีกันจับไปไว้บ้านพักขอจิตเสียค่อยมันเล่น
โอ้ย ว้าวอีหยังโอ้ยเลี้ยงใจหัวหน้า
เอาสิบังลองเบอร์มึงคิดว่ามันสิทนได้ดานโดนปะได
นะคะ
ฮะ
ขันได้เบ้า ขันได้อันนี้เขาแท่งเจ้าของครับเจ้าบอกสอหอเห็นบ่
เออ
เจ้าเลี้ยวไปได้สอหอจะพ้นบ่
อย่าง
เจ้าเห็นสอหอจะพ้นบ่อยู่นี่
ถ้าได้เห็นอยู่
เพิ่นสิมาอยู่อย่างนี้เพิ่นก็ไปอยู่หมองสงบพุ่น
เพิ่นไปอยุ่ใช้ของสงบ
เอาเพิ่นผู้รักษาความสงบในหมองนี้มันวุ่นวายเพิ่นก็นี้เป็นหมองสงบพุ่น
อยู่ข้างขาดบ่ยี่หามึง
เออพุ่นเอาเพิ่นตีกันเพิ่นจังแลนไหม
ครับเอาจังพอกันกับช่วงล่ำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นที่หลามีบทเล่นบ่มือนี่ล่ำเรื่องไหม
นี่ค่ะ
เรื่องเล่นหยังลูก
เล่นเป็นแพทท้องลูกแม่เพ่นแขค่ะ
เออแพ้ท้องลูกแม่เพี้ยนแข เออติดตามน้องอาอายในช่วงล่ำเรื่องต่อก่อนกันแล้วกันครับ เอาเป็นว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ขอนำพาแฟนๆไปพบกับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงาน นี่คือพระเอกเสียงวิหกนกพงศกร